ในอำเภอ พัฒนาการ ท่านผู้ใหญ่บ้านกับทีมงานเนี่ย น้ำน้ำไก่ สามสายเลือดพร้อมหัวอาหาร มามาให้ผู้ที่มีรายชื่อตามโครงการที่รัฐบาลอยากอยากจะส่งเสริม อยากจะส่งเสริมให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอยู่ในสังคมอย่างภาคภูมิใจเนี่ย ท่านผู้ว่าทวีปบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนี่ท่านก็สิแบ่งในส่วนราชการต่างๆนี่ อาจอาจจะเป็นข้างจังหวัด เป็นผู้กำกับหรือว่าเป็นท้องถิ่นมาดูแล มาดูแลคือว่าบ่แม่นนอกนอกจากในอำเภอแล้ว ก็สิมีหน่วยงานอื่นที่สิมาส่งเสริมอาชีพเฮาเฮามีความต้องการหยังเพื่อจะให้รายได้เพิ่มขึ้นเพิ่นก็สิมาหาแต่ในส่วนตัวของของนายอำเภอนี่ท่านผู้ว่าบอกว่าในฐานะเป็นนายอำเภอนี่ต้องพาทีมงาน มีพัฒนาการผู้ใหญ่บ้านนี่ลงมาดูแลพี่น้องซอยเหลือหัวหน้าส่วน อ่าอันนี้แค่แค่เป็นเป็นยกแรกที่นายอำเภอเอามาดูแลเฮาต่อต่อไปนี่ก็จะมีส่วนราชการ ของผู้ที่เป็นรับผิดชอบ ผมเนี่ยบ่ก็ก็สิมีหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ลงลงมาดูแลเฮาอีกแต่เพียงแต่ผมผมลงมาก่อนในฐานะนายอำเภอเพราะว่าบอกว่านายอำเภอต้องมาเบิ่งก่อนครับก็ก็ฝากว่าต่อไปนี่เฮาต้องมีการเกษตรนำ ท่านผู้ใหญ่ท่านท่านท่านสิมีเมล็ดพันธุ์ เฮากับพากันปลูกพริกปลูกผักกินบ่ต้องซื้อท่านนะครับมีหลายแน่ก็ขายแต่พวกนี้เฮาก็เอาหัวอาหารมันมันเป็นไก่โตเร็วไก่สามสายเลือด ก็ฝากไว้เนาะครับโอเคครับขอบคุณครับผมเป็นตัวแทน ท่านผู้ว่า ทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญผมธนูศักดิ์เสมอภาคในอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มาพร้อมท่านพนักงานอัมพวันแสงทองพนักงานอำเภอครับท่านผู้ใหญ่บ้านเฮา เมื่อนี้ด้วยความเป็นห่วงของของทางรัฐบาล ผู้ที่มีรายชื่อที่จะเข้าร่วมโครงการยกฐานะนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยอำเภอเมืองเฮานี่มีประมาณสามสิบสอง สามสิบสองครอบครัว ในเบื้องต้นแต่ละคนก็จะมีความต้องการแตกต่างกัน แต่ว่าในฐานะผมเป็นนายอำเภอเมือง นะครับก็เลยว่า อย่างหนึ่งที่พี่น้องอยากน่าจะน่าอยากจะได้นะก็คือเรื่องของ อาหารเป็นการส่งเสริมโปรตีนในครัวเรือนก็สามารถจับไก่นี่ขาย ขายได้เพื่อเพื่อเป็นรายได้ไก่พวกนี้ จะเป็นไก่สามสายเลือดโตเร็วทนโรคนะครับไก่ตัวหนึ่งถ้าเลี้ยงดีๆนี่ฮอดห้ากิโลนะครับซึ่งซึ่งเคยทดลองเลี้ยงมาแล้วนะครับบ่แม่น